สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ SkullHeart นะฮะวันนี้ เราจะมา Scout ธรรมดาเฉยๆ นะ ก็เนี่ยจะเป็นคลิปแรกที่ผมพูดภาษาไทยก็ <laughs> ก็นะครับ เพราะว่าก่อนอันนี้ที่พูดเป็นคลิปพูดภาษาอังกฤษแล้วมันไปไม่สวยเลยนะฮะ <laughs> ก็ ผม ได้ดอง Friendship Point เอาไว้ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ point นะฮะ วันนี้จะมา scout กันรัวๆเลยนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลย เริ่มจากฟรีก่อน ก็ได้ซองผ้าป่าอย่างที่คิดไว้นะครับผม อ่ะ Achievement Unlock อ่ะ งั้นมาเริ่มกันเลย มีแต่ซองผ้าป่า นะฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆ อือหือ ขาวโพลนมาเลยนะฮะ โอ้โห ไม่ได้มีแค่ซองผ้าป่าฮะ เรามีซองงานแต่งมาด้วยนะครับ อีซองอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ่าได้น้องนกมานะฮะ น้องนกกะหมอนะครับ ต่อต่อต่ออ้าวเต็ม ขออนุญาตย่อยแป๊บนึงนะฮะ
こんな感じなのかな？にこばかりじゃな
เอาละฮะ หลังจากไปย่อยมานะครับ เราก็มาต่อกันเลยดีกว่า มาอีกพันหนึ่ง จัดไป อือสองใบ ขอกดข้ามเลยนะครับ อือหือ หมอกับ จะเรียกอะไรดีนะวันเล่ จะเรียกอะไรดี ช่างเถอะ เอลินะฮะ ต่อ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  เรายังเหลือตั้งหมื่นสอง เรื่อยๆยาวๆยาวๆนะฮะ อืมผ้าป่าล้วนๆเลย ไป ซองผ้าป่าอีกแล้วนะฮะ
とムラブニコ。
ก็ขออนุญาตย่อยอีกรอบนะครับผม เอาละเรามาต่อกัน <laughs> อีกรอบหนึ่งนะฮะ มา เอาละ ขอซอง เออทำไมเป็นซองพระป่าล่ะ เอออย่างน้อยก็ขอ อา ได้ไหม อา น่ะ มันไม่ยากเกินไปหรอกนั่นไงเห็นไหม บอกแล้วไม่ยากเกินไปหรอก นะ ช่วยๆกันหน่อย <laughs> อ่าขออนุญาตไปย่อยอีกรอบนะครับ มา ต่อต่อต่อ เราเลยเจ็ดพัน ยาวๆเลย นั่นแหละ เยี่ยมมาก โอ้ร้อยหนึ่งแล้วนะฮะ อ่า ได้สเกลมาสเตอร์ โอเค ได้นิโกะในชุดนอน ไม่เขาเรียกชุดอะไรนะ ชุดรูปสัตว์ใช่ไหม เออ อะไรสักอย่าง ผมก็เรียกไม่ถูกนะฮะ อ่ามีแต่ซองพระป่า อ้าว เราไม่ได้แค่ได้แค่ซองพระป่านะฮะ ดูเหมือนจะมีซองเขาเรียกแบบ สอดไส้ เออ มาต่อต่อต่อ อืม เยี่ยม เยี่ยมมาก อ่า เต็มอีกแล้วเหรอ ขออนุญาตนะครับ เอาล่ะ เรามาต่อกันเลยดีกว่านะฮะ ดูแล้วเท่าที่คำนวณแล้วนะ ผมว่าผมอาจจะต้องกลับไปย่อยอย่างน้อยก็รอบหนึ่งนะฮะ มา เรามาต่อเลยดีกว่า มา พันหนึ่ง อ่า มีแต่สองผ้าป่า ต่อต่อต่อ มา เออ เยี่ยมไปเลย เร็ว อ่า ได้โนโซมิมาอีกแล้ว นะฮะ นนตัน นนตัน มาอีกพันหนึ่ง จัดไป นั่นแหละ เยี่ยมมาก ไหนเนี่ย ได้โฮะมานะฮะ ลูกสาวร้าน ลูกสาวร้านขนมญี่ปุ่นนะฮะ นั่นแหละครับ เห็นไหมฮะ จริงด้วย ผมต้องกลับไปอีกรอบหนึ่ง ขออนุญาตนะครับผม เอาล่ะ นี่รอบสุดท้ายนะฮะ รอบนี้มันต้องได้อย่างน้อยแบบโอ้โห มันต้องได้สิ รอบนี้ต้องขออาสัก เก้าสิบล้านใบนะฮะ มา <laughs> เรียกได้ว่ามีแต่ซองผ้าป่า เออ เฮ้ย ยังเหลืออีกห้าร้อยจัดไป รอบนี้แหละ อืม รอบนี้แหละอะไรเล่าโห ก็ ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ รอบต่อไปผมก็จะเก็บ Love Gem ให้ครบห้าสิบให้ทันให้บีให้ทันบีบี scouting ให้ได้นะฮะ แล้วเราจะมาทำคลิปตอนนั้นกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด sub ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ